สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเสริฐ แชลแนล ไปเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กับบ่าวเสริฐสิพาพี่น้องกินข้าวพี่น้อง กินข้าว อืม สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวฝั่งต่างประเทศพี่น้องเนาะ ลืมเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเสริฐอีกเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคลิปบ่าวเสริฐต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องกับข้าวคือ แกง ตีนงัว ใส่ยอดบักอึใส่บักบวบพี่น้อง ขอโทษเด้อพี่น้องใช้คำว่าคำตีนนะขอโทษขออภัยใช้คำคำหยาบพี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันพี่น้องมาแซ่บๆนำบ่าวเสริฐ มาแซ่บๆมานัวๆนำบ่าวเสริฐครับผม มาพี่น้องบ่เว้าหลายแล้วพี่น้องอยากให้ได้นี่ เบิ่งพี่น้องอื้อหือพี่น้อง เบิ่งซีมก่อนแซ่บอยู่บ่พี่น้อง ซดน้ำก่อน อื้อหือสุดยอดครับผม นี่พี่น้องใบ ใบอ่อนมันใบบักอึ อื้อหือ สุดยอดเลยครับ ซดน้ำ ซดนี่บวบน้ำนี่บวบ มาเด้อพี่น้อง ป้า ลองมาเฮ็ดเองเด้อพี่น้องลองมาเฮ็ดกินเบิ่ง แซ่บหรือบ่แซ่บเออลองเบิ่งพี่น้อง อันนี้บ่าวเสริฐเฮ็ดเองเด้นี่แกงเองเด้นี่ อืม อืมได้ อืมหยิบยากเนาะมันลื่น นี่พี่น้อง <coughs> ไอ บ้า มันเปื่อยหมดว่ะมาบวบ อื้อหือ ป้า ผู้ใดบ่ได้กินสิเพิ่งตายเด้อพี่น้องเอ้ย แกง ตีนงัวใส่ยอดบวบ โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง อืม อืม ป้า มีแหงยาวเลย กินได้สดน้ำ บักอึยอดบักอึ เมื่อวานนี้ก็ ต้มไม่ชื่อพี่น้องต้มไม่ชื่อตอนบ่าวเสริฐถ่าย แต่บ่าวเสริฐก็ถ่ายตอนกินนี่นี่ บ่าวเสริฐเราแกงมื้อเช้านี่ แกงเอง ลองซีมือเบิ่งว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ แซ่บ อืม ให้ได้แต่บ่เผ็ดแต่เผ็ดอีกแซ่บเด้อ เพราะว่าแกงเพื่อลูก ลูกจำไปโรงเรียน ตื่นเช้ามาก็อาบน้ำอาบหยังก็ กินข้าวก่อน ลูกกินเผ็ดบ่ได้ลูกยังเด็กน้อยเด็กน้อย อืม มักอึมักอึน้อย นี่แหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสบ่ได้ออกข้างนอกบ่ได้ออกไป เห็น โลกงามๆดอกพี่น้องเห็นแต่ นี่แหละพี่น้อง วันอาทิตย์ก็บ่ค่อยว่างวันอาทิตย์ก็เฮ็ดแต่งานวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ก็ เฮ็ดขนมเพียงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดขนมเทียนเพิ่น เพิ่นอันนั้นเพิ่นไหว้เพิ่นหยัง ตรุษจีนเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดได้อยู่นำเพิ่นต้องก็ต้องดิ้นรน เพิ่นให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป อยู่นำเถ้าแก่เราบ่ได้เป็นนายจ้างเพิ่นถ้าเป็นนายจ้างเพิ่นเออเพราะว่าอยู่เขายังยังมีสิทธิ์ใช้ข่มเขาได้เนาะพี่น้อง ถ้าเป็นนายจ้างเมื่อใดเขาก็เออมีสิทธิ์เป็น ข่มได้ กดดันได้ นี่ก็แล้วเพิ่นเป็นนายจ้างเรา เราก็ต้อง ทำตามกฎ เพิ่นบอกจั่งใดก็เฮ็ดตามนั้น อืมเพิ่นสั่งไว้ สั่งให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เออ นี่แหละพี่น้องเวลาเพิ่นบอกว่าอย่าไปเถียงอย่าไปขัดเพิ่น เราเป็นลูกจ้างเพิ่นเราเป็นลูกน้องเพิ่น เราก็อาศัยอยู่นำเพิ่น เราต้องฟังความเพิ่น เวลาเพิ่นเว้าหยังเราก็ เออ ทำนั่นทำนี่วันนี้ไม่ต้องไปนั่นไปนี่นะวันนี้ทำงานเปล่า เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเดะเพิ่นเอาแต่สมัครเพิ่นเอาแต่ใจเพิ่นแต่เพิ่นแล้วแต่ใจอะ ใจเราอยากเฮ็ดบ่งานน่ะหรือบ่อยากเฮ็ดอืม ถ้าบ่อยากเฮ็ดก็เพิ่นก็บ่ได้บอกเพิ่นบ่ได้ให้ไปวันอาทิตย์ก็ได้เพิ่นบ่ได้ว่าหยังเพิ่นบ่ได้ อืมโอเคพี่น้อง อยู่กับเพิ่นนี่ก็ดีมากดีสาวสิบกว่าปีแล้วพี่น้องอยู่กับนายจ้างผู้นี้ก็เพิ่นก็ดีมากเลยจะได้ว่าดีมากดีจริงๆพี่น้อง แม้แต่ลูกก็เพิ่นก็ส่งเรียนให้พี่น้อง อ่ะส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องไปกันแล้วไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปเฮ็ดงานเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ทันสบายดีสวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจบ่าวเสริฐให้พี่น้องเด้อ บ่าวเสริฐ จะมาถอจะบ่แท้สิทำต่อไปสิสู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อ ครอบครัว เพื่อ เจ้าของนี่แหละตัวเองนี่แหละโอเคสวัสดีครับ